เสือเยอะเลยล่ะ ไปทางไหนก็เจอเนี่ยหมอจิงโตเนี่ยก็เจอ ไอ้นี่ห้องแถวเนี่ยมันก็เดินมาร้องโอ้ โอ้เดินตามทางนี่
อืม เมื่อก่อนนี่เขาใหญ่อุดมสมบูรณ์มากเลย
สมบูรณ์ ไปทางไหนก็เจอเสือเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นรอยเลยก็ไม่เห็นเลยรอยเท้ารอยอะไรนี่
อืม อา
เขาบอกว่าย้ายไปปางธิดาไปทับลานไปนู่น
อ๋อคือว่าค่อยๆเปลี่ยน
มันออกไปทางนู่นช้างมันเกินออกทางถนนทาง79 80ไปอ่างเรือในไปนู่นล่ะ
ครับ
บางทีมันก็ย้อนมาแบบนี้แล้วมันข้ามถนนมา
ก็คือลุงเชิดนี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ครับ
ที่ก็คือว่า
ป่าไม้รุ่นแรกเลยบรรจุรุ่นแรก
รุ่นแรกรุ่นแรกเลย งั้นก็หมายความว่าเราต้องมีการลาดตระเวน
พระตัก ลาดตระเวนผมเป็นสายตรวจพิเศษ18 ปี
อ๋อครับแล้วลาดตระเวนไปนี่เจอเสือบ่อยไหม
โอ้ยเจอบ่อย
บ่อยแล้ว
เจอบ่อยเจอพานเจออะไรยิงกันตายว่าตายเราตายมีเยอะแยะเขามีอากาศด้วย
เหรอครับอ๋อ
ขึ้นหอขึ้นอะไรตัวผมมาเนี่ยมีทุกกันทุกอย่างหลายเลย
แล้วตอนเจอเคยเจอแบบเผชิญหน้ากันเลยไหม
แต่
แบบประจันหน้ากันเลยกับเสืออย่างเงี้ย
คน โอ้เสือ มีหากันมาเนี่ย
เหรอครับ
เราต้องเพ่งในสายตาไม่โดดถ้าโดดรถกัด
เดี๋ยวๆลุงเชิดเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าไปทำอีท่าไหนถึงไปเจอกันประจันหน้ากันอย่างเงี้ย
ก็เดินตามทางแล้วมันก็สวนมา
อ้าว
แล้วก็เดินมันก็หยุดก็มองกันเนี่ย
อะฮะ
เพ่งสายตา มันก็ค่อยไป
อา
ปืนแล้ว แบกอยู่บ่าแบบนี้
อา
พอไปสักหน่อยก็ปืนลงบ่าแล้วก็ค่อยเดินไปเข้าไปแล้วก็เดินไปทางนี้ ออกจากตรงสัก2
อ๋อ
ชั่วโมงมันก็พักไปโน่นไปคอยเท่าไปหน่วยโน่น เดินไปโน่น
อ๋อ
โอ้เจอบ่อย
เจอบ่อย
เดินผ่านทางผ่านบันไดมีแต่ทางหน่วยค่อยเท่าเลย
เหรอครับผม คือมันเคยมีครั้งหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์เสือกัดคน ก็เลยอยากจะมาสอบถามลุงเชิดครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไง
10 กว่าปีผ่านมาแล้ว
ครับ
กับเด็กอายุ14 ขวบชื่อทีนวล
อืม
มันกินไก่ผมก่อนคืนแรก
ครับ ครับ
ผม เอาตะเกียงไปจุดไอ้น้องชายไอ้สำลีเอาไฟฉายส่องอุ้ย
อืม
ไม่ใช่ชะมดเสือเนี่ยเสือมันกินไก่ คืนที่แรกคืนที่สองก็กัดเด็กนะกัดทีนวล
อืม อา
คืนที่สามก็ตบไอ้สมพงษ์
อ๋อครับ
คืนที่สี่ก็ยิงตายมา4 คืน
อ๋อครับ
ตัวแรกอ่ะ
คือผมอยากจะให้ลุงเชิดช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่กัดสีนวลครับว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่รู้มันเป็นแบบไหนมันกินไก่ผมแล้วตัวนึงไก่พันไข่ตัวใหญ่
อาๆครับ
มีตัวเดียวเรียกว่าชะมดมากินแอ๊กเดียว อ้าวหมอบอยู่โอ้ไม่ใช่ชะมดเสือมันไงนิ้วเลยขึ้นไป
ครับ
ห้องแถว
ครับ
ก็ส่องไฟฉายก็ไม่ลงนะ
แล้ว
คือนั่นก็เงียบคืนที่สองเนี่ยพอค่ำหน่อยแล้วตีนวันมาเอาดินสออยู่ข้างบันไดอย่างนี้ละ
อาๆๆ
เสือมันก็อยู่ใต้ถุน
อา
มันคาบเอวเนี่ยหัวโขกกับไอ้รอด
อ๋อ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยสีนวล เสือคาบไป พอสักพักนึงก็ ผมก็ยิงปืนขู่ มันก็วาง
อืมๆๆ
ไปแล้วก็เด็กว่าจะไปหาหมอกระต่ายค่ารถ
อ๋อก็คือว่าไปไม่ทัน
ไปไม่ทัน
อืม
ไอ้คืนที่สองเอา ไก่เอาหมามาล่อมันก็คาบฝาคาบไก่ไป ไอ้นั่นก็จะรอยิงเสือไอ้สมพงษ์รุ่นไอ้สงผมอยู่จุดตึง พวกไอ้สมพงษ์อยู่จุดตึง
อืม
พอเสือมันมาคาบไปสมพงษ์
อืม
ปุ๊บ คาบหัวเนี่ยมันคนใหญ่มันอยู่กับหน้าต่างอ่ะมันจะดึงออกจากหน้าต่าง
อือฮึ อาๆ
หูขาดมันก็หมองหัวเรากินเลย
อา เหรอครับก็คือเดี๋ยวนะครับก็คือว่าพี่ที่ชื่อสมพงษ์นี่คืออยู่
อยู่เตะห้องแถว
อยู่บน อยู่บนห้องแถว
โด ตั้งอยู่เตียงข้างใน
ครับ
จะเปิดหน้าต่างดู
อะฮะ
ไม่รู้มันเสือมามันจะเที่ยงคืนมั้งหรือ มันก็จะเคิร์ฟไปเลยเคิร์ฟไป
อืม
เสือก็ขยื่บตบพอดีเลย <laughs> ทุกหัว
อ๋อเหรอครับผมอ๋อ
ไอ้ตำรวจแล้วก็7 คนอ่ะเอาตะกาวขวนกันก็อยู่อสทเนี่ยเขามาดูก็ถ่ายรูปของผมทีแรกว่าไม่เชื่อว่าเสือตก
อืมอ๋อ
มันเป็นเล็บอยู่กับฝาเนี่ย
อ๋อคือเสือมันเอาเล็บตะกุยข้างฝาเหรอ
ปุยฝาดูมันเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าเอาตะกาวขวน
อะฮะ
เสือมันกุก็จะได้ตบได้
อา
เห็นรอยอยู่
ก็คือแล้ว ตอนนั้นลุงเชิด ไปทำยังไงถึงสามารถยิงเสือได้ครับ
ก็เขาทางกรมเขาอนุมัติผมก็อยู่กับเขา
อืมๆ
พวกมือปืนทั้งนั้น
อืมๆ
พอไอ้อันนั้นเล็งมันอ้าวตั้งเสือมาว่าผมก็ลงจากไอ้โต๊ะนี่ไปหาไอ้เล็งอยู่
อืม
ผมมีไรเฟิลหรือไอ้ปืนอะไรดีๆมาจากกรม
อืม
ผมก็เอ็ม
อืมๆ
บีบแตกหน้าทีเดียว
ตอนนั้นเสือมันอยู่ในท่าไหน
ฮะ
ลุงถึงยิงมันได้อะ
มันจะมาแบบตบไอ้สมพงษ์อ่ะ
อาๆ
มาที่เดียวกัน ผมอยู่ ไอ้บอสนั่นเล็งอยู่เอ๊ะธรรมชาติเลยผมไปก็ซัดเลย ปั๊บไอ้นั่นไม่ได้ยิง
อ๋อ อันนี้คือคืนวัน
ผมยิงคนเดียว
อันนี้คือคืนวันที่2เปล่าครับ
คืนที่สองคืนที่สอง
คืนที่2ก็คือตอนแรก
คืนหนึ่งกัดไอ้นี่
ผู้เด็กสีนวล
ทีนวล คืนที่สองนี่ ยิงไก่คืนที่สามนี่ตบยัดใส่ตรวจมัน2-3 คืนติดกัน
อ๋อศพเจ้าหน้าที่ที่ชื่อสมพงษ์ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ก็คือ ตบเข้าไป
ดึงหูขาดเลยเนี่ยหัวขาดเลยแหละหูขาดก็นึงอ่ะ
โห โหแสดงครับ
มันก็มองหัวก็ผ่าท้องแล้ว มันกินมันก็มองหัวเลย
โห กินด้วย
กินด้วยเลยเด็ก็ผ่าท้องเลยรู้กัน
อ๋อก็คือหมาย
แต่ผมไม่ได้ถ่ายรายละเอียดตอนนั้น
เอาผมถามลุงเชิดนิดนึงว่าตอนที่เสือ มันตบเจ้าหน้าที่ที่สมพงษ์เนี่ยตอนนั้นคือว่า มีคนรู้ไหม
รู้ก็ตบพอตักชั่วโมงพวกแขกก็มาเต็มกัน
อ่าอ่าอ่า
ก็ดูเขาก็ถ่ายรูปพวกตำรวจก็มา
อ๋อรู้ก็คือว่าแต่ว่าเสือมันใช้เวลาแค่นิดเดียวในการกินเหรอครับ
ช้าเขาตำรวจมาช้าหน่อยนึงผมยิงก่อนตำรวจก็จะมาช่วยดูแล พอดีเสือมาก่อนผมเลยยิง
คืออันนี้จำเป็นที่จะต้องยิง
จำเป็นนะพวกไอ้บาจกรมเขาจะยิงได้มันเล็งอยู่ตรงนั้นบอกว่าลงจากโต๊ะเนี่ยไป
อ่า
ซัดอะไรแล้วปั๊บทีเดียว
ในครั้งแรกก็คือว่าก็กัดเด็กผู้หญิงที่ชื่อสีนวล
ที่ถึงว่า
พอ คืนที่สองก็คือลากหมาลากไก่ไป
ลากหมาลากไก่เอาแต่ให้มันต่อกินมันมากินยิงไปทันอีก
อ๋อ คืนที่สาม
คือที่ถามไก่ไอ้นั่นจะรอดยิงเหลือแล้วเอาของมาล่อแต่มันจะตบคนเนี่ย
โอ้ก็คือไปตบแล้วก็กัดด้วย
นี่เรื่องมัน กัดตบหูขาดแล้วมันเอากินเลยแล้ว
โอ้กินณตอนนั้นเลย
เรื่องมัน มันโหดด้วยเลย
สิ่งที่พวกเราได้ยินเรื่องราวคำบอกเล่าของลุงเชิด ก็คือเรื่องราวที่น่ากลัวเหมือนกับจินตนาการที่พวกเราได้สร้างกันเอาไว้ ความเป็นจริงแล้วในธรรมชาติ เสือไม่ได้มีความต้องการที่จะล่ามนุษย์กินเป็นอาหาร มันเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัย และมีความพยายามที่จะหลบเลี่ยงการพบเจอกับผู้คนเสมอ ปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เสือล่ามนุษย์ หรือว่าเสือกินคนนั้น ส่วนมากเกิดมาจากที่เสือตัวนั้นแก่ หรือว่าบาดเจ็บจนเกินกว่าที่จะสามารถล่าสัตว์ทั่วไปกินเป็นอาหารได้ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด เลยกลายเป็นแรงผลักดันให้มันหันกลับมาล่ามนุษย์แทน ทั้งนี้ก็เป็นการดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปอยู่บนโลกของเราใบนี้ เสือในเหตุการณ์ดังกล่าวก็คือเสือโคร่งอินโดจีน อันเป็นหนึ่งใน6ชนิดย่อยของเสือที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เดิมทีมันมีถิ่นการแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ด้วยการล่า และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย ทำให้ประชากรเสือโคร่งเหล่านี้ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จนในปัจจุบันในประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนาม เสือโคร่งอินโดจีนก็ได้สูญพันธุ์ไปอย่างถาวร และในประเทศไทย ก็มีเสือโคร่งอินโดจีนหลงเหลืออยู่เพียงไม่ถึง200ตัว การลดลงของประชากรเสือโคร่งเหล่านี้ ไม่ได้เกิดจากการถูกล่าเพียงอย่างเดียว ปริมาณของพวกมันจะมีความสัมพันธ์กับปริมาณของผืนป่า ดังนั้น หากเรายิ่งทำลายผืนป่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม เช่นการสร้างเขื่อน การแผ้วถางป่า การลักลอบตัดไม้ ก็ล้วนเป็นสาเหตุที่จะทำให้เสือในประเทศไทยหมดไปในอนาคต ดังนั้นความน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่ว่าเสือโคร่งเหล่านี้จะหันกลับมาล่ามนุษย์ แต่จะเป็นที่ว่าในอนาคต อาจจะไม่มีพวกมันหลงเหลืออยู่อีกต่อไปบนโลกของเราใบนี้
อีตัวที่สองเลยมันดันสังกะสีที่อยู่กับลูกชายเนี่ยอีกตัวหนึ่งดันกันอยู่
อ๋อ
ผมดันสังกะสีไป ยิงแสกหน้ายิงสวนสังกะสีถูกแสกหน้าเลยเที่ยงคืนกว่าแล้วอีกตัวที่สองเนี่ย
เหรอครับอ๋อก็คือว่ามีสองตัว
สองตัวห่างกัน8 ปี
อ๋อ ที่เราคุยเมื่อกี้ก็คือเคสของตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกก็คือว่า
ตายคาที่สองคน
มี
ตัวที่สองสาหัสพวกไอ้ทุยไก่ที่ไง
ในตอนหน้าเหตุการณ์เสือล่ามนุษย์ จะยิ่งทวีความเข้มข้นและน่ากลัวขึ้นไปอีก ลองไปดูกันว่าสาเหตุของการล่าครั้งนั้นเกิดจากอะไร รอติดตามชมกันครับ